อ่ะทุกคนในแบงค์เอาเท่าที่เรามี ถ้าครูจะให้เลขสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วคุณนำเลขตัวนี้ ก่อนคุณจะใช้เงิน ให้คุณดูแบงค์ของคุณก่อนนะคะ ว่ามีเลขนี้ไหม ถ้ามีเลขนี้ ฟังเปล่าชนิตาแล้วแต่นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจะไม่ใช้ค่ะ คุณจะนำแบงค์นั้นเข้าไปเก็บบนหัวนอน หรือในกระปุกออมสินหรือในไหนก็ได้ โอเคไหมครูจะให้ตัวเลขกับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ถ้าคุณได้ตัวเลขอะไรก็ตามไปแล้ว ฟังให้ดีนะคะทุกคน เลขที่ครูจะให้พวกคุณ เวลาคุณจะใช้เงิน หรือเวลาคุณไปเห็นสติกเกอร์ตัวเลขให้คุณซื้อเก็บมา หรือว่าเวลาคุณมีเงินให้คุณเก็บ คุณเชื่อไหมไม่เกิน เก้าสิบเก้า วัน มันจะวนลูปนะคะ เก้าสิบเก้า วัน มันจะกระทุ้งเราขึ้นมาอีกรอบแบบนี้ค่ะ ให้เราอะค่ะ เก็บหรือทำแบบนี้ให้ได้ เก้าสิบเก้า วัน พอครบ เก้าสิบเก้า วัน เราทำต่อเนื่องไปอีก เก้าสิบเก้า วัน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบขั้นบันได จากชีวิตคุณอะไปไหนไม่ได้ จากชีวิตคุณแบบแย่ๆ จากชีวิตคุณ คุณลองเชื่อเรื่องนี้ แต่มันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนค่ะนะคะ เพราะดวงดาวมันจะเปลี่ยน ปีใหม่ไทยมันจะตรงกับ สิบสาม เมษายน ดวงดาวมันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มทำตั้งแต่ สิบสาม เมษาแล้วนับไปเลยทุกคน มีสมุดเล่มหนึ่งจดแค่จดไว้ก็พอว่าวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ จดเอาไว้ดูเล่นๆนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะรู้เลยว่าจากนี้ไป เก้าสิบเก้า วัน แล้วคุณนำตัวเลขที่ครูให้ไปเนี้ยไปประกอบกับการทำที่ครูบอก แล้วคุณมาดูเลย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนมากๆ พอเปลี่ยนเสร็จคุณต้องมีแรงกับสิ่งที่เปลี่ยน แล้วมันจะเปลี่ยนไปอีก เก้าสิบเก้า วัน มันจะวนลูปแบบนี้สามรอบ แล้วชีวิตคุณถึงจะพุ่ง เขาเรียกมันจะวนลูปสามรอบนะคะ เก้าสิบเก้า หนึ่งรอบ เก้าสิบเก้า หนึ่งรอบ และ เก้าสิบเก้า หนึ่งรอบ ทุกคนชีวิตเราอ่ะ มันแย่มาหลายปี มันแย่มาทั้งศตวรรษ มันแย่มาไม่รู้เท่าไหร่เนาะ มันไม่ขึ้นสักที มันเหมือนจะขึ้นจะขึ้น หรือตอนนี้หลายคนก็เห็นวี่แววจะขึ้นแล้วถูกไหม แต่ทำยังไงให้มันขึ้นตลอดไป ทำถึงแม้มันจะลงบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ลงอยู่ที่เดิม อ่ะ สมมติเนาะ วันนี้เราเป็นกราฟ เราอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ ถ้าสมมุติเราไม่ทำ มันขึ้น มันขึ้น สุดท้ายมันจะลงมากราฟเดิมอะ ตรงเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนล่ะ ทุกคน เราทำเหมือนที่ครูบอกอะ เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นไป แล้วจุดที่มันจะอยู่ตรงนี้ มันไปอยู่ตรงเนี้ย แล้วถึงมันจะลง มันจะไม่ลงมาถึงตรงนี้ มันจะลงมาแค่ตรงนี้ คุณเข้าใจยัง มันกลายเป็นว่ามันจะไม่ลงมาสู่จุดที่เราเคยอยู่ปัจจุบัน มันจะทำให้เราลงไปอยู่จุดที่มัน มันขึ้นไปแล้ว แต่ทุกวันนี้หลายคนชีวิตอะมันลงลูปมาปัจจุบันน่ะ มันลงลูปมาที่เดิมมันขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคครูไปใช้นะคะ ลองดูค่ะทุกคน แล้วต่อให้ชีวิตเราจะลงแค่ไหนเราจะไม่มีวันลงสู่จุดเดิมนะ เพราะว่าชีวิตมันเป็นกราฟค่ะ ไม่ลงเลยมันคือขี้โม้นะคะ แต่มันจะลงยังไงไม่ให้ลงถึงจุดเดิม สมมติว่าเราขึ้นบันไดเนาะทุกคน ถ้าวันนี้คุณขึ้นบันไดขึ้นไปสาม สามขั้น แล้วเบื่อท้อนอย สุดท้ายชีวิตคุณจะมาอยู่บันไดชั้นขั้นที่หนึ่ง เอาขึ้นมาอีก ปึ้ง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  อ้าว มาอยู่ขั้นที่หนึ่งอีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเหมือนครูอ่ะเก้าเก้าเก้า สามรอบนะคะเก็บเก็บเก็บแต้มไปสามรอบคุณจะไม่อยู่บันไดขั้นที่สามแล้วนะคุณจะไปอยู่บันไดขั้นที่เก้าต่อให้คุณลงมายังไงคุณจะมาลงอยู่ที่บันไดขั้นที่หกเข้าใจนะแล้วก็ขึ้นไปใหม่คุณจะไม่มีวันลงมาสู่บันไดขั้นที่หนึ่งเด็ดขาดเพราะมันวนลูปความสำเร็จขึ้นไปให้คุณไกลมากแล้วเข้าใจนะอ่ะถ้าเข้าใจแล้วมารับเลขกันเลยเลขที่ครูให้ไปนะคะของคนวันอะไรก็ของคนวันนั้นเป็นการเสริมเลขหกหกคุณต้องมีอยู่แล้วสี่ห้าหกหรือเอ้ยสี่ห้าหกหรือหกห้าห้าหกอ่ะคุณต้องมีอยู่แล้วในกระเป๋านะคะหรือเขียนแล้วใส่กระเป๋าไว้หรือติดเป็นติ๊กเกอร์หรืออะไรก็ได้นะคะเพราะเป็นเลขมงคลเป็นเลขที่คุณควรมีแต่เลขที่ครูจะให้นี้ให้คุณไปสังเกตเงินนะคะทุกแบงก์ก่อนคุณจะจ่ายเงินไปซื้อของแม่ค้ายี่สิบบาทควักเงินมาปึ้งเฮ้ยเป็นเลขเราเก็บไว้ไปเอาแบงก์อื่นจ่ายที่ไม่ใช่เลขนี้แล้วนำนำแบงก์ที่มีเลขนี้เอาไปใส่นะคะเอาไปใส่ในกระปุกออมสินหรือเอาไปเก็บไว้ที่หัวนอนไปสะสมให้ได้เก้าสิบเก้าวันไม่ต้องเก็บได้ทุกวันค่ะทุกคนเอาเอาวันที่เราเห็นนะคะจะจ่ายปุ๊บดูก่อนเก็บเฮ้ยเลขเราเก็บเอาเลขที่ไม่ใช่จ่ายแบบนี้ค่ะครูคะถ้าหนูมีแบงค์เดียวล่ะคะแบงค์พันจ่ายไปเลยจ่ายไปเลยเดี๋ยวเขาทอนมาพอเขาทอนมาค่อยมาดูถ้าคุณมีแบงค์เดียวอย่าไปจำกัดชีวิตให้มันมากทำอะไรให้มันสบายๆนะคะเชื่อแบบสบายๆเชื่อแบบไม่งมงายเชื่อแบบเออทำแล้วมีความสุขไม่ใช่เชื่อแบบกระวนกระวายไม่เห็นมีสักทีว่าอย่างนั้นไม่ได้นะคะต้องใจสบายๆ